สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเรืองสิมาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวกับตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ 16 กุมภาเนาะค่ะเนาะ งวดนี้กะบ่มีหลายตัวค่ะ เลขวิ่งก็จะมี 0 กับ 6 มาตัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มอมเมาผู้ใดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เฮ็ดออกมาแล้วกะ สำหรับ 0 นี่ จะมี 05 เนาะค่ะเนาะ 06 แล้วก็ 07 เนาะค่ะเนาะ ที่เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ คำนวณออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้งวดวันที่ 16 เด้อค่ะเด้อ ลองเสี่ยงดวงเบิ่งค่ะ ถ้าดวงมีมันก็ถูกเนาะค่ะ คนเนาะ ซื้อไปล่าๆ ซื้อๆ มันก็ถูกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีดวงเนาะ อันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในการซื้อหวยเนาะค่ะ 0 กับ 6 มาตัวหนึ่ง ถ้ามี 6 ก็จะมี 36 06 เนาะค่ะ คัน 0 ก็สิมา 05 แล้วก็ 07 07 เนาะค่ะ อันนี้ตัวกันนี่สิมี อันนี้ตัวกันเนาะค่ะเนาะ ตัวกันก็จะมี 38 47 85 58 เนาะค่ะเนาะ ซื้อแล้วก็กลับนำเด้อค่ะเด้อ บนล่างนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ได้มอมเมาไผเด้อค่ะเด้อ ชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เผื่อมันได้เนาะ สำหรับเลขก็บ่มีหลายโตค่ะ เบิ่งแล้วก็ขอให้กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งเพื่อติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเรืองเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า